สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับพี่ไก่นะครับ ร้าน JC Success สาขาชำรากนะครับ กับ
ค่ะ
เจ้าของสวนแนะนำตัวนิดนึงครับ
ค่ะอมรรัตน์ดอนกัญญาชื่อครูรัตน์ค่ะ
ครูรัตน์นะครับ วันนี้เรามาดูกันที่สวนเนาะก็มาแบ่งปันความรู้แลกเปลี่ยนความรู้กัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ อย่างที่สวนนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ไก่
สภาพโดยรวมก็ดีนะคะ สภาพโดยรวมด
ครับโดยรวมๆนี่ปีเดียวนะครับ
ี ค่ะ
นี่ถือว่าปีเดียวได้ขนาดนี้ถือว่าโอเค
โอเคค่ะ
ครับ แล้วก็มาดูต้นที่ เฉพาะต้นนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่ไก่
ต้นนี้นะคะ ใบเขียวจริงแต่ว่าใบจะเล็ก
ใบเขียวจริง ใบจะเล็ก
แล้วก็มีบางใบนะคะ ที่เป็นใบเหลืองด่างๆแบบนี้นะคะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นอาการขาดธาตุอาหาร
ค่ะ ขาดธาตุอาหาร
รองเสริม
ค่ะ
นะครับ อย่างที่เราเห็นเนี่ยครับถ้าใบเล็ก ๆ แบบนี้จะขาดก็เรียกว่าขาดสังกะสีเป็นหลัก นะครับถ้าเป็นเยอะๆทั้งสวนเนี่ยแนะนำหาซื้อสังกะสีที่เป็นแบบน้ำมาพ่นเลย หรือเอามาใส่ทางดินเลย
ค่ะ
นะครับ แต่ถ้าเริ่มมีอาการตอนนี้ยังไม่เป็นมากใส่แค่ทองล้น ซึ่งมันจะมีตัวรองตัวเสริมอยู่แล้วนะครับอย่างเนี้ยถ้าเป็นลักษณะนี้เขาเรียกสี่กษัตริย์เลย
ค่ะ
<laughs> สี่กษัตริย์คือทั้ง
ใบเล็ก
ใบเล็กด้วยแล้วก็เหลืองด้วย
เหลืองด้วย ค่ะ
ก็หมายความว่าขาดทั้งทองแดง
สังกะสี
สังกะสี
แมกนีเซียม
แมกนีเซียม แมงกานิสเลย4 ตัวเลย
สีค่ะ เออ
นะครับแต่การยืดยอดนี่เห็นไหมครับยืดยอดดี เนี่ยครับถือว่าใช้ได้เลย
แสดงว่ารากดี
รากดีแล้วก็โบลอนไม่ขาดครับตัวนี้ดู
รากดี อ่า
เห็นไหมครับเนี่ย <laughs> เนี่ยถ้าอย่างนี้นะ
เนี่ยยืดดีเนี่ยอย่างเงี้ย
ขอถ้าอย่างเงี้ยถือว่าดีมากครับปกติก็จะยืดประมาณทีละนิ้วทีละนิ้ว
ดี เออ อันนี้ยืดดี
อย่างเงี้ยแป๊บเดียว 3 ปีเดี๋ยวคอยดูได้เลย
เนี่ย 3 ปีโตน่าดูเลยนะ
เนี่ย3ปีคอยดูได้เลยถ้าทรงยืดอย่างนี้นะครับ
บอกก่อน เนี่ยปีเดียวขนาดนู้นน่ะโต
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ดูต้นริมนู่นต้นใหญ่ใหญ่
โต ต้นนู้นน่ะโต
เนี่ยครับเนี่ยแล้วทรงเห็นไหมครับยืดบนเขาเรียกยืดบนยืดข้าง
อันนั้นอะไรมากิน
ไก่นกมันกิน
สวย
นี่เห็นไหมครับเนี่ยยืดออกข้างแล้วก็เดี๋ยวถ้าสมบูรณ์จริงๆอันนี้ยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยทองล้นนะครับอันนี้คือทั่วๆไปก่อนว่า เดี๋ยวถ้ายอดมันสมบูรณ์ใบมันจะหนักมันจะห้อยอย่างนี้เลย
ค่ะมันจะห้อยเลย
กิ่งมันจะห้อยเลยครับเราไม่ต้องไปทำมันจะออกสวยเลย
อ๋อ ค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้เราถ่ายเพื่อว่าลองดูว่าก่อนใช้ปุ๋ยทองล้นนะคะ
ครับผม
ว่าสภาพเป็นแบบนี้หลังจากใช้ปุ๋ยทองล้นจะเป็นเช่นไรเดี๋ยวเรา
ครับ
ตามมาดูกัน
ได้วันนี้เรามาถ่ายกันวันที่11สิงหาคมนะครับก็562แล้วก็เดี๋ยวถ้าเริ่มเอามาลองใช้เมื่อไหร่เดี๋ยวเรานับวันอีกทีหนึ่งเพราะอาการแบบนี้ถ้าเราใส่เมื่อกี้วัดดินแล้วส่วนใหญ่ทางนี้จะค่อนข้างดี
พศ 2562 ค่ะ ดี
ก่อนนั้นนี่อาจจะมีกรดบ้างเนาะแต่มีการใช้วิธีการทำธรรมชาติโดยปรับแล้วนะครับเมื่อกี้วัดก็เลยอยู่ในเกณฑ์ที่โอ้โหค่อนข้างดีเลยคือพร้อมกินปุ๋ยเลยเอาง่ายๆใส่ปุ๊บกินได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ แตกทุกยอดสวย
ครับอันนี้ก็จะเหมือนกันเห็นไหมครับ
ต้นนู้นสวย
เนี่ยจะมีเล็กๆใหญ่ๆเห็นไหมเนี่ยถ้าเล็กๆใหญ่ๆเล็กๆใหญ่ๆเนี่ยคืออาการเริ่มต้น
แสดงว่าการขาด
แต่ถ้าเล็กเรียงมาเลยอย่างเงี้ยอันนั้นขาดเยอะ
มันฉีดนกเกาะ
อันนี้นกเกาะนะครับอันนี้ก็ <laughs> ต้องทำใจนะครับ โอเควันนี้ก็ขอบคุณทางครูรัฐมากเลยนะครับวันนี้
ค่ะ
แล้วก็พี่ไก่ด้วยแล้วก็ทุกท่านเลยนะครับวันนี้มา
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เรียนรู้ร่วมกันเนาะแล้วเมื่อกี้พูดถึงการรดน้ำ
ค่ะ
รดน้ำก็ถ้าเป็นทุเรียนก็แนะนำเป็นช่วงเช้าจะดีที่สุด
นี่รดกันตอนเย็นหมดเลย
รดผิดวิธีผิดรดน้ำ
ครับ
หมด
ผิดวิธี
<laughs> แล้วก็ฉีดฮอร์โมนก็เหมือนกันเนาะ
เลย
ใช่ฉีด
ค่ะ
ฉีดฮอร์โมนก็ต้องฉีดตอน
ฮอร์โมนก็ฉีดตอนเย็นตอน
อ่า
เช้า
กลางคืนผิดวิธี
แล้วก็ฉีดใต้ใบ
ครับฉีดช่วงเช้าปากใบพืชเปิดแล้วก็ฉีดเนี่ยครับเสยใต้ใบจะมีปากใบมากกว่า
ก็ฉีดใต้ใบ
ใส่ขัน
นะครับเขาก็จะ
แสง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 
ให้ดูจากเราเลยครับพอเราเริ่มร้อนปุ๊บเขาก็จะปิดปากใบเพราะว่าเขาเรียกว่าควบคุมการคายน้ำของเขา
เก็บน้ำละ
เราเริ่มร้อนแล้วก็กลับบ้านเข้าร่ม
กลับบ้าน <laughs> ใช่ครับ หลักการง่ายๆเลย
เหมือนกัน
ค่ะโอเค
โอเคเลยครับ